ของถิ่นแล้วตองเหมือนของของแม่ เกิดกินเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม อยากจะกองตาม อบอุ่นดวงใจ เป็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสามปากพร้อมกันรักกันเมื่อเธอ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิด
ชาติไหน ก็ไทยด้วยกัน
เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้เป็นไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แสนงามในน้ำมีปลา ปืนผักกินกับตา
ย่า
คุ้มครองสวัย
หันหน้ามา
สินทรัพย์มี
หันหน้ามาหากันและกัน
ก็จะเป็นให้ไว้ เราต้องรักไทยจงร่วมใจรักษาให้มันรักกัน
เราเกิดเกิด เราเกิดร่วมแดน
ลูกเสือ
ไทย
จะเกิด
ชาติไหนไหนก็ไทยด้วยกัน
ชุมนุมรอบกองไฟในครั้งนี้ ขอจงนำความสุขสวัสดี มาสู่พี่น้องลูกเสือเนตรนารี และข้าพเจ้า ขอให้กิจการลูกเสือเนตรนารี จงเจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงไฟอันรุ่งโรจน์ณที่แห่งนี้
น้องลูกเสือ ฟู ฟู
ผู้ปกครองทำดา
หากสยามยัง ทุกท่านขอ
และให้ประธานทาแป้งให้
สามสี่ ว้าว ขอบคุณนะ
เบาลูก
ท่านช่วยๆนะแต่ว่า
เบาลูกเบาโอ้โห
พี่ปลีพี่ยืนที่รถ โอ้สุดหอมอยู่ในน้ำก็ดูขึ้นมาเป็นหอมแถบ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 
แถบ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 เอ้า
หมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำพอโดดขึ้นมากลายเป็นหมอแถบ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  เอาอย่างนี้ซะ ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วแถบปลาหมอแถบ ปลาหมอแถบ
เอาทางนี้ไม่แถบเด้อทางนี้ไม่แถบ มันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำพอโดดขึ้นมากลายเป็นหมอแถบ แถบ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  บแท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 บ ปลาหมอแถบ หมอแถบปลาหมอแถบ ปลาหมอมันอยู่ในหมอแถบปลาหมอแถบปลาหมอมันอยู่ในน้ำปลาหมอมันอยู่ในน้ำพอโดดขึ้นมากลายเป็นหมอแถบ แถบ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